6 ราศีความซวยจะหมดไป เริ่มต้นใหม่กับความเฮง ความสำเร็จ ดวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ย้าย 14 กรกฎาคมเป็นต้นไป ใครที่สร้างสมบุญบารมี สม่ำเสมอ จากช่วงที่ผ่านมา ผลบุญจะนำในสิ่งที่คุณกำลังจะเริ่มต้นใหม่ การเงินจะได้ดั่งหวัง งานเงินเหมือนฟ้าประทาน ประทานทรัพย์ จะมีปัญหาเข้ามาบ้าง แต่จะผ่านไปได้ด้วยดี ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้าง ให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ราศีที่ความซวยจะหมดไป เริ่มต้นใหม่กับความเฮงและความสำเร็จได้แก่ ราศีพฤษภ ราศีกรกฎ ราศีเมถุน ราศีกันย์ ราศีตุล ราศีพิจิก หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ